ทำกับข้าวไม่ได้แล้วครับเนี่ย น้ำมันเป็นไข่ <laughs> น้ำมันหมด น้ำมันเป็นไข่ อุณหภูมิ ห้องครัวหน้าบ้านก็ยี่สิบสององศา นะ โอ้ย ยี่สิบ มีนาคม สุดแล้วมันคือหน้าอะไร ข้างนอกอากาศหนาวเย็น มะม่วงก็ร่วง ลมเย็นเป็นหน้าหนาว อุณหภูมิข้างนอก เหลือประมาณสิบห้าองศาครับ ลมหนาวมาเลยเนี่ย มีที่ไหนครับ อุณหภูมิ ต่ำกว่า ยี่สิบ องศา อ่ะ ฤดูกาล ไม่เหมือนเดิมใช่ไหม ลม หนาวมาทางทิศตะวันออก เห็นใบไม้ไหมครับนี่ ถ้ามีใบไม้คอยปะทะไว้ ดูสแลน ลมแรง อากาศหนาวเย็น เหตุนี้ก็คือนั่นอากาศหนาวเย็น มีความเป็นได้มากกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะลากยาวถึงช่วงสงกรานต์ สงครามก็เกิด ภัยพิบัติก็เกิด ขึ้นอยู่กับท่านจะทำอะไร เตรียมการอย่างไรแค่ไหนผม ก็วุ่นเรื่องการ เตรียมความพร้อม ให้กับตัวเองและสมาชิก ที่มา ดูด้วยกัน พึ่งพากัน พูดคุยกันสวัสดีครับ